ธรรมดาธรรมดา
เออ
เนี่ยไม่ธรรมดาเหรอครับเนี่ย
ไม่มีเงินหรอก หวยแดกวีหวยออกเลขรถเราหกหนึ่ง
เนี่ย
ว้าย
ไอบีซื้อหนึ่งหกหกถึงจะได้มันมันไม่ตามไอบีตามถูกแล้ว
โอ้ถ้าตามก็ถูกแล้ว
ไอบีไม่ตาม
บีซื้อแต่สองเจ็ด
ไม่น่าเชื่อไม่ใช่นะ
เอออันนี้เป็นถนนอยุธยานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมามองดูรอบๆโดยจังหวัดอยุธยากันนะคะ มาดูกันว่าถนนอยุธยาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวหนูขอถ่ายตรงนี้ก่อนนะ โอเคนะเมื่อกี้ผ่านพิพิธภัณฑสถานของเจ้าพระยานะคะจังหวัดอยุธยา
ลม
เมืองเก่าของเราแต่ก่อนมากับคุณพ่อกับคุณแม่นะนั่งอยู่ข้างหน้าโอเค เพื่อนๆอันนี้ก็เป็นถนนจังหวัดอยุธยาเราอยู่ในตัวเมืองใช่ไหมปะ บีบี้ก็ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะมาดูโบราณประวัติศาสตร์จริงๆเพื่อนๆก็สามารถที่จะนั่งรถไฟแล้วก็มาเที่ยวกันได้เดินกันเองได้นะ เดี๋ยวครั้งต่อไปอ่ะมีหลายที่เลยเพราะว่า โหเรามากระชั้นชิดเหลือเกิน เนี่ยหนูก็ซื้อหมวกของตัวเองด้วยไง เนาะ นะคะเดี๋ยวบีบี้ก็จะไปถ่ายที่อื่นกันต่อนะคะอันนี้บีบี้ก็ถ่ายเป็นคร่าวๆสำหรับเอ่อ ถนนนะคะตัวอุทยานประวัติศาสตร์อยุธยานะคะ อันนี้ก็คือ เมืองโบราณประวัติศาสตร์นะคะมาเดี๋ยวบีบี้จะถ่ายถึงที่สำคัญสำคัญ ตรงเนี้ย วัดนี้น่ามามากเลยนะเพื่อนๆนะคะวัดพระศรีสันเพชรหรือว่าวัดพระเจ้าเสืออันนี้เป็นโบราณสถานวัดขุนวัดคุณขุนนะเมืองใจใช่ไหม เออ นะคะ เขาอะทิ้งทิ้งร่องรอยนะคะในเรื่องของอิฐ ปูนอะเยอะมากนะคะเพราะว่าสมัยก่อนอะอยุธยาเนี่ยที่เขารบแล้วเขาตีกันเขาอะไรกันใช่ไหม อันนี้เราเล่าเป็นตามตำรานะ อ๋ออันนี้มุมเพลินร้านน่านั่งมากก็ มันเหลือซากปรักหักพังไปหมดซึ่งซึ่งเราไม่รู้หรอกเมื่อตอนที่ จังหวัดอยุธยา เขาแบบมีความเอ่อรุ่งรุ่งเรืองอะค่ะในสมัยนั้นนะนะคะเราก็ยังไม่เกิดกันหรอกค่ะ มันนานมากนะคะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะสวยมากขนาดไหนเขาว่าสวยกันนะตามตำราเขาว่าถ้าเป็นวัดที่ยังมีแบบ เอ่อพระมีอะไรแบบนี้แต่สมัยเนี้ยเขากลายเป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวไปแล้ว ในเมื่อเขาเหลือแค่ร่องรอยเอาไว้อะก็เป็นท่องเที่ยว คือคนไทยเราอะ อาจจะมองคือบีบี้เป็นคนที่ชอบในเรื่องของโบราณประวัติศาสตร์ก็เหมือนกับ นักท่องเที่ยวอ่ะเขาก็ชอบมาเที่ยวนะคะ แล้วก็มาดูซากปรักหักพังเพราะว่า มันเป็นศิลปะและวัฒนธรรมอะค่ะ มันขายได้นะคะและอย่างวัดพระศรีสันเพชรที่บีบี้เข้าไปอ่ะเป็นวัดที่ค่อนข้างมีชื่อนะป่ะนะ วัดพระศรีสันเพชรมีชื่อแล้วเรื่องพรหมลิขิตอ่ะ นะคะหรือว่าเอ่อบุพเพสันนิวาสพรหมลิขิตนะเนาะมันก็เรื่องเดียวกันนะนะคะถึงมันจะเป็นภาคหนึ่งภาคสอง เขาก็มาถ่ายกันที่นี่นะ อ่าเป็นวัดที่อเจ้ามาถ่ายก็ ก็เยี่ยมอะค่ะถือว่าดีนะคะอันนี้บีบี้ก็ถ่ายเป็น บรรยากาศถนนนะคะ วัดมหาธาตุเดี๋ยววันหลังไปวัดมหาธาตุกันดีกว่า บอกไม่ถูกอะ
โอ้ยเวนเอ้ยเนี่ยทุกทีแล้วโดนหลายครั้งเลยป้า
จี พี เอส บางทีมันก็บอกไม่ถูกนะ เราไปเชื่อมันมากก็ไม่ได้
ทำไม
ต้องมาติดรถนี่ก็ดิ
ผิดทาง
กลับรถที่ถนนอู่ทอง
อ่า
โอ้ย
แต่มันมามาถูกกันแหละ
ขับไม่รู้
อันนี้ก็สะพานสมเด็จพระเอกาทศรสนะคะ ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะเพื่อนๆนะป่ะเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ถนนในเมืองของจังหวัดอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาชมวิวกันนะคะ นี่ เห็นเป็นโครงสร้างสะพาน อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหม เนี่ยแหละเขาก็เทียบเรียบมาแบบนี้ อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง อ๋ออันนี้สถานีรถไฟอยุธยาอยู่นี่นี่ป่ะป๋า นะ เนี่ยสถานีรถไฟอยุธยา
อีกสี่ร้อยเมตรใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนโรจนะ
เมื่อกี้
ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนโรจนะ
ไม่เชื่อมันแล้วไอ้สัตว์
<laughs> เชื่อมันทำไม มันก็บอกมั่วๆอะไรอีเนี่ยนะ
อีกสี่ร้อยเมตรเมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สามไปยังถนนหมายเลขสามสี่เจ็ดเจ็ด
อันนี้เจดีนักเลงนี่ว่า นะป่ะนะ เจดีวัดสามปื้ม
อีกสี่ร้อยเมตรเมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สามไปยังถนนหมายเลขสามสี่เจ็ดเจ็ด
เจดีวัดสามปลื้ม ข้างหน้า อันนี้ก็เจดีวัดสามปื้มนะคะ หรือเรียกว่าเจดีวัดนักเลงนะคะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ เจดีนักเลง ก็เขานักเลงจริงๆอ่ะ เพราะว่า <laughs> ยืนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเขาตั้งอยู่ตรงเนี้ยแหละ
กลางถนนเลย
เออกลางถนนเลยอ่ะ
ออกจากวงเวียนไปสู่ถนนหมายเลขสามสี่เจ็ด ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามสี่เจ็ดเจ็ดอีก
ไหนวัดใหญ่ฮะ ตรงนี้วัดใหญ่แล้วเหรอ
ครับหาไปเรื่อยเนี่ย ตอนแรกพี่บีลืมหรือไง
เอาแต่ลูกเลย
พ่อบอกให้มาวัดใหญ่ก่อน ลืมใช่ไหม
ลืม
ไปวัดพระงามก่อน
ไปวัดพระงามไง
เข้าใจวัดพระงามคนไม่ค่อยไม่ค่อยนั่น
คนไม่ค่อยเยอะ
ไม่ค่อยเยอะ
ต้องวัดใหญ่ วันอื่นดีกว่า
เนี่ย
เดี๋ยวปิดแล้ว
แต่เขาปิดแล้วอะ
ครับผม
วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ เจดีใช่เนี่ยแหละ
เนี่ย เอียงจะดีเอียงแล้ว
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เจดีเอียงเลยนะวะ นี่วัดใหญ่ชัยมงคล
คุณหมดได้ไหมล่ะเนี่ย
เขาต้อนคนออกมาแล้ว
ถ่ายได้นิดหน่อย
ถ่ายได้นิดหน่อยสำหรับวัดนี้นะคะ วัดใหญ่ชัยมงคล เป็นวัดที่ดังนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววิวีต้องมาใหม่เพราะว่ามาไม่ทันแล้ว เพราะว่าเราไปเปลืองเวลากับสองวัดสามวัดที่ผ่านมา นี่
เลี้ยวซ้าย
ประมาณนี้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ มาได้ตลอดบ้านเราอยู่ใกล้กับอยุธยา มาเราก็มาเรื่อยๆมาจนถึงเซ็นทรัลอยุธยานะคะสำหรับเมื่อกี้เราก็ไปวัดใหญ่กันมานะคะ เดี๋ยวพี่ๆจะพาเพื่อนๆไปกันที่เอ่อเซ็นทรัลอยุธยากันนะคะ ก็เป็น เซ็นทรัลที่ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมของโบราณสถานอยุธยา สวยงามมากนะคะ คลิปหน้าพาไปกันนะคะ เดี๋ยววันไหนวันหลังไปวัดใหญ่กันนะคะ จริงๆอ่ะวัดใหญ่อยู่ในลิสต์ไง แต่ว่าเราอ่ะไปวัดพระงามก่อนนะอืมแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะเพื่อนๆ เรามาให้บ่อยๆตลอด เดี๋ยวนี้เนี่ยค่อนข้างเจริญเนาะ เจริญเจริญมาก บ้านแกงกรุงศรี
อีกสามร้อยเมตรวิ่งตรงต่อไป
แดดเริ่มอ่อนแล้วนะ
ไม่งั้นเราถอดเกงในออกเลยวะนะ
ตดได้
ได้
ไม่ต้องใส่ เพราะว่ามันมีซับใน
มันต้องใส่อะไรอ๋อ
เดี๋ยวนี้มันค่อนข้างเจริญแล้วเนาะอยุธยา
ไม่ใส่เกงในเลยไง
ถึงแล้วใช่ไหม
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอโยธยา
อยุธยา โอเค
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอโยธยา อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวา
อ้าวไอ้สัส
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยหลังสี่แยกสถานตรวจสภาพรถจอ
ไปทางไหน
พูนทรัพย์ ทางด้านซ้าย ไปยังถนนอโยธยา อีกหกร้อยเมตร
เพื่อนๆคะถึงเซ็นทรัลอยุธยาแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ
ต้องงอเข่าไม่ใช่
นะคะเซ็นทรัลอยุธยา
ไม่ไม่งอ
โอเคปะนี่นะคะถึงเซ็นทรัลอยุธยากันแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าเรามากันที่นี่ค่ะ